สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาตอบคอมเมนต์ที่เพื่อนๆถามกันเข้ามาเกี่ยวกับหุ้นนะครับ จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันในคลิปเลยครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนแรกก็กะว่าจะทำคลิปเกี่ยวกับการเปรียบเทียบหุ้นอีกเหมือนเดิมนะ แต่ว่าวันนี้นะครับผมไปเลื่อนดูคอมเมนต์ มันก็จะมีอยู่หลายๆคอมเมนต์ที่ผมยังไม่ได้ไปเข้าไปตอบนะครับ เพราะว่ามันไม่มีแจ้งเตือนขึ้นมา ผมก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมเขาไม่มีแจ้งเตือนให้ผมเลย ทั้งที่แต่ก่อนเนี่ยมันจะมีแจ้งแจ้งเตือนมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทีเนี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าเป็นความผิดของผมมากๆเลยนะครับ ก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวมาทำเป็นคลิปตอบคำถามเพื่อนๆดีกว่านะที่เกี่ยวกับหุ้นนะครับ ซึ่งผมก็เลื่อนๆดูว่าเป็นมีคอมเมนต์ไหนมั่งที่ผมเข้าไปตอบหรือว่ายังไม่ได้เข้าไปตอบอะไรเงี้ย ก็อาจจะเอามาทำเป็นคลิปนี้นั่นเองนะครับ โอเค ไปดูกันดีกว่าว่ามันมีคำถามอะไรมั่ง แล้วก็เดี๋ยวผมจะตอบยังไงนะครับ ไปชมกันเลยครับ แต่บอกไว้ก่อนนะครับ ข้อมูลที่ผมเอามาเล่าให้ฟังเนี่ย ก็อาจจะมาจากประสบการณ์ที่ผมได้ไปเจอมานะครับ มันอาจจะไม่ถูกใจเพื่อนๆหลายๆท่าน หรือว่ามันอาจจะไม่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกันนะ เรามาเริ่มกันที่คำถามแรกนะครับ ก็คือหุ้นดูโฮม คือมีเพื่อนๆถามเกี่ยวกับหุ้นดูโฮมมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ในหลายคลิปนะ โดยเฉพาะคลิปที่ผมเปรียบเทียบเกี่ยวกับหุ้น Home Pro กับหุ้น Global นะครับ ก็มีเพื่อนๆบางท่านบอกว่าเออทำไมไม่เอาหุ้นดูโฮมมาเปรียบเทียบด้วยอะไรอย่างนี้นะครับสำหรับคำตอบนะครับ ผมมองว่าหุ้นดูโฮมเนี่ยอันดับแรกนะ เป็นหุ้นที่เพิ่งเข้ามานะครับ ซึ่งผมเข้าไปดูงบการเงินเนี่ยคือเพิ่งมีอยู่ปีเดียว แล้วก็ปีนี้เพิ่งออกมาเป็นไตรมาสแรกนะครับ มันยังไม่สามารถที่จะประเมินได้ว่าหุ้นตัวนี้เขามีศักยภาพเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะครับ อย่างแรกเลยนะ อย่างที่สองนะครับ ต้องบอกว่าทั้งหุ้น Global แล้วก็หุ้น Home Pro นะ เขาเป็นหุ้นที่มีขนาดใหญ่นะครับ เป็นหุ้นที่อยู่ใน เซ็ต ห้าสิบ ซึ่งหุ้นดูโฮมเนี่ยเป็นหุ้นขนาดเล็กนะครับ ผมก็เลยขอที่จะไม่พูดถึงหุ้นดูโฮมเมื่อเทียบกับหุ้น Home Pro หรือว่าหุ้น Global นั่นเองนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ ผมเข้าไปดูในงบการเงินของหุ้นดูโฮมนะครับ ก็พบว่าค่า พี อี ของเขาเนี่ยสูงพอๆกับหุ้น Home Pro หรือว่าหุ้น Global เลยนะ ซึ่งสำหรับผมนะครับ ผมมองว่า พี อี ค่อนข้างสูงมากๆเลยนะครับ สำหรับหุ้นที่เพิ่งเข้ามาในตลาดใหม่ๆนะ ต่อมาคำถามที่สองนะครับ เกี่ยวกับแนวโน้มของหุ้นซูเปอร์แล้วก็หุ้น ที พี ไอ พี พี สำหรับทั้งหุ้นซูเปอร์แล้วก็หุ้น ที พี ไอ พี พี นะ ก็ถือว่าเป็นหุ้นในกลุ่มโรงไฟฟ้าทางเลือกนะครับ ซึ่งหุ้นในกลุ่มไฟฟ้าเนี่ยค่อนข้างที่จะมีหลายตัวมากๆนะ มันก็เลยทำให้การแข่งขันค่อนข้างที่จะสูงเหมือนกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของหุ้นที่เป็นหุ้นไฟฟ้าทางเลือกก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับผมไม่ได้เข้าไปดูนะว่ามีกี่ตัวนะครับ แต่คิดว่าน่าจะเยอะอยู่นะ ส่วนตัวผมก็เลยคิดว่าถ้าเราจะมาดูหุ้นในกลุ่มไฟฟ้าทางเลือก เราเปลี่ยนไปดูหุ้นกลุ่มไฟฟ้าขนาดใหญ่จะดีกว่าหรือเปล่านะ ด้วยความที่ทั้งค่า พี อี ทั้งอะไรพวกนี้นะครับ หุ้นกลุ่มนั้นก็ไม่ได้สูงมากจนเกินไปนะ ต่อมาคำถามที่สามนะครับ ก็คือขอความคิดเห็นหุ้น อี เค เอช หรือว่าโรงพยาบาลเอกชัยจำกัดมหาชน จะบอกว่าหุ้นตัวเนี้ยผมเคยถือมาเมื่อ สอง ปีที่ผ่านมานะครับ ถืออยู่ที่ประมาณ ห้า บาทมั้ง วนขึ้นไป หก บาท แล้วก็กลับมา ห้า บาทอยู่ประมาณปีหนึ่งนะครับ กว่าที่จะมีการเทคขึ้นไปถึง แปด บาทนะ ผมก็รออยู่ประมาณปีกว่าๆเลยนะครับ ซึ่งเหตุผลที่ผมซื้อหุ้นตัวนี้ณตอนนั้นก็คือราคาหุ้นมันลงมาแบบค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับ ลงมาจาก เจ็ด บาทมั้งลงมาถึง ห้า บาท หรือ สี่ บาทกว่าๆเนี่ยผมจำไม่ได้ ผมก็เลยเข้าไปซื้อหุ้น แล้วก็มีโอกาสได้นั่งฟังบทวิเคราะห์ แล้วก็นั่งฟังผู้บริหารเข้ามาพูดนะครับ เขาพูดได้น่าสนใจมากๆ ก็คือตอนนั้นเขาจะมีการสร้างอาคารหลังใหม่ที่เป็นอาคารเกี่ยวกับผู้มีบุตรยากนะครับ ซึ่งผมตอนนั้นผมก็มองเห็นแล้วว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าสร้างอาคารนี้ขึ้นมาแล้ว มันน่าจะสร้างกำไรให้กับหุ้น อี เค เอช ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วผลปรากฏว่าพอเขาสร้างขึ้นมาเสร็จ มันก็สามารถสร้างกำไรให้กับหุ้น อี เค เอช ค่อนข้างเยอะเช่นกันนะครับ เป็นไปตามคาดเลยนะ มันก็เลยทำให้ราคาหุ้นเนี่ยมีการเทคจากราคาประมาณ หก บาทขึ้นไปประมาณ แปด บาท ส่วนตอนนี้นะครับ เข้าใจว่าเขาน่าจะได้รับผลกระทบจากโควิดค่อนข้างเต็มๆนะ ด้วยความที่ลูกค้าส่วนใหญ่ของเขานะครับ ก็จะเป็นชาวต่างชาติ แล้วก็เป็นชาวต่างด้าวที่พักอาศัยอยู่แถวมหาชัยใกล้ๆกับโรงพยาบาลนะครับ ซึ่งพอมันมีวิกฤตครั้งนี้ขึ้นมานะ โรงงานก็มีการปิดตัวลงนะครับ คนงานที่เป็นชาวต่างด้าวก็อาจจะกลับบ้านไปแล้ว หรือว่าชาวต่างชาติที่เขาเคยเดินทางเข้ามาในประเทศไทย เขาก็ไม่สามารถที่จะเดินทางมาได้ มันก็ทำให้รายได้ในส่วนนี้ของหุ้นเอกชัยนะครับ อาจจะลดลงนะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะ ผมมองว่าถ้าสถานการณ์มันกลับมาเป็นปกติได้นะครับ ก็คิดว่ากำไรก็อาจจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะ ในส่วนของหุ้น อี เค เอช นะครับจังหวะนี้ก็อาจจะเป็นช่วงในการสะสมหุ้น อี เค เอช เอาไว้นะครับ สำหรับใครที่ชอบหุ้นโรงพยาบาลขนาดเล็กไปจนถึงกลางนะ ก็คิดว่าหุ้น อี เค เอช ก็น่าจะเป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ไปต่อกันกับคำถามที่สี่นะครับ ช่วยเปรียบเทียบหุ้น บี ที เอส กับหุ้น บี อี เอ็ม ให้หน่อย อันนี้ผมเคยทำเป็นคลิปไว้แล้วนะครับ เข้าใจว่าเพิ่งทำไปเมื่ออาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ก็ลองไปย้อนๆดูแล้วกันนะ ต่อมาคำถามที่ห้านะครับ ก็คือหุ้น พี ที ที ดับเบิลยู เอช เอ บี ดี เอ็ม เอส ถือแบบ ดี ซี เอ แต่ติดลบอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ควรทำอย่างไรดี อันนี้นะครับ ก่อนอื่นเราต้องกลับมาถามตัวเราเองก่อนนะครับ ว่าทำไมถึงเลือกหุ้นทั้งสามตัวนี้ในการที่จะมา ดี ซี เอ ไม่ว่าจะเป็นหุ้น พี ที ที ดับเบิลยู เอช เอ หรือว่า บี ดี เอ็ม เอส นะครับ เพราะว่าการ ดี ซี เอ นั้นเขาจะดูที่ตัวธุรกิจมากกว่าดูราคานะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตอบคำถามอันนี้ให้ได้ก่อนนะครับ เราถึงจะรู้ว่าควรทำยังไงดีกับหุ้นทั้งสามตัวนี้นะ จะ ดี ซี เอ หุ้นทั้งสามตัวนี้ต่อไปหรือว่าจะคัดลอสออกไปนะครับ เราจะรู้ทันทีเลยนะ ต่อมานะครับมาที่คำถามที่หกก็คืออยากให้พูดถึงหุ้นในกลุ่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ถ้าเป็นหุ้นที่ทำเกี่ยวกับแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็น่าจะพอหาได้นะครับในหุ้นประเทศไทยของเราอย่างหุ้นเคติสนะที่เปลี่ยนจากเขาทำน้ำตาลอ้อยมาทำแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ลองไปหาดูแล้วกันส่วนเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยคาดว่าในประเทศไทยน่าจะไม่มีนะครับน่าจะมีในฝั่งของเพื่อนบ้านนะพวกสิงคโปร์นะครับตลาดสิงคโปร์ก็ลองไปดูแล้วกันนะ ต่อมาข้อที่เจ็ด หุ้น บี บี แอล น่าลงทุนไหมสำหรับส่วนตัวของผมนะครับมองว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่เหมาะกับการเข้าไปซื้อสะสมเก็บหุ้นในกลุ่มแบงก์เอาไว้ก่อนเพราะว่าการที่หุ้นในกลุ่มแบงก์จะมีการเติบโตขึ้นได้มันจะเติบโตขึ้นมาพร้อมกับสภาพเศรษฐกิจที่มันมีการขยายตัวที่มันบูมขึ้นนะครับพอสภาพเศรษฐกิจมันมีการขยายตัวเพิ่มขึ้นมันก็จะมีการจ้างงานที่เพิ่มขึ้นมีการกู้เงินที่เพิ่มขึ้นนะครับมันก็จะทำให้ดอกเบี้ยมันมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นธนาคารก็จะมีกำไรเพิ่มขึ้นนั่นเองนะ มาถึงข้อที่แปดนะครับก็คือให้ทำ versus หุ้นนกหุ้นไทยแล้วก็หุ้น เอ วี หน่อย ส่วนตัวของผมนะครับมองว่าตัดหุ้นนกแล้วก็หุ้นไทยออกไปได้ไหมแล้วก็เอาหุ้น เอ วี ไปทำ versus กับหุ้น บี เอ จะดีกว่าหรือเปล่านะครับสายการบิน Air Asia versus กับสายการบินบางกอก แอร์เวย์ อะไรอย่างนี้เนาะน่าจะมีความน่าสนใจมากกว่านะครับคิดว่านะ ต่อมาข้อที่เก้านะครับทำ versus หุ้น พี ที จี กับหุ้น บี ซี พี คือสำหรับส่วนตัวของผมเองนะส่วนตัวอีกแล้ว ถ้าทำ versus หุ้นทั้งสองตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นหุ้น พี ที จี หรือว่าหุ้น บี ซี พี นะมันก็เหมือนกับว่าเราเอาอันดับหนึ่งในถนนรองมาเทียบกับอันดับสองในถนนหลักนะครับซึ่งมันเทียบได้ไหมมันเทียบได้นะครับเทียบในมุมมองว่าถ้าเราเป็นนักลงทุนเนี่ยเราจะเลือกลงทุนกับหุ้นตัวไหนดีนะครับส่วนตัวผมเองนะครับถ้ามองเรื่องการเติบโตก็อาจจะมองไปที่หุ้น พี ที จี แต่ถ้ามองเรื่องการจ่ายปันผลอะไรพวกนี้นะครับก็อาจจะมองมาที่หุ้น บี ซี พี ก็ได้อะไรอย่างนี้เพราะว่าคิดว่าหุ้น บี ซี พี เขาเหมือนจะไม่มีการขยายอะไรไปมากกว่านี้แล้วนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมสนใจในตัวมินิมาร์ทของหุ้น พี ที จี นะครับนั่นก็คือร้านแม็กมาร์ทนั่นเองถ้าเกิดว่าเขาไปโฟกัสให้มันดีๆหน่อยนะครับผมคิดว่าน่าจะไปได้ไกลกว่านี้นะส่วนมินิมาร์ทของ บี ซี พี นะครับที่ชื่อว่าร้านสปาก็อาจจะต้องไปแข่งกับร้านจิฟฟี่ที่อยู่ในปตท.หรือว่าร้าน เซเว่นอีเลฟเว่น ที่อยู่ในปตท.นะครับซึ่งเป็นไปได้ค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันนะนะแต่ว่าแม็กมาร์ทของ พี ที จี เนี่ยมันอยู่ในถนนรองนะครับมันก็จะแข่งกันในถนนรองผมก็เลยคิดว่า พี ที จี ก็อาจจะมีความน่าสนใจกว่านั่นเองนะครับ ต่อมาข้อที่สิบนะครับทำ versus หุ้น เค ที ซี กับหุ้น อีออน หน่อยครับต้องบอกว่าหุ้นทั้งสองตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น เค ที ซี หรือว่า อีออน เนี่ยถือว่าเป็นหุ้นที่ค่อนข้างน่าสนใจทั้งคู่เลยนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะไปทำ versus เกี่ยวกับหุ้น เค ที ซี กับหุ้น อีออน ให้ละกันนะแต่ว่าเดี๋ยวขอไปหาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนละกันนะครับ มาถึงข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่ สิบเอ็ด ก็คือทำ versus หุ้นอมตะ หุ้นโรจนะ หุ้น ดับเบิลยู เอช เอ หน่อยครับ ต้องบอกว่าหุ้นทั้งสามตัวนี้ณตอนนี้ช่วงนี้นะครับ คาดว่าน่าจะเจ็บหนักกันทั้งสามตัวนะ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นอมตะ หรือว่าหุ้นโรจนะ หรือแม้แต่กระทั่งหุ้น ดับเบิลยู เอช เอ นะครับ แต่ส่วนตัวของผมเองนะครับ ส่วนตัวอีกแล้ว ไม่รู้ว่าส่วนตัวกี่รอบนะครับ ผมคิดว่าตรงนี้ก็อาจจะเป็นโอกาสที่ดีในการเข้าไปช้อนซื้อเก็บหุ้น ดับเบิลยู เอช เอ ไว้ เนื่องจากหุ้น ดับเบิลยู เอช เอ เขามีธุรกิจที่ค่อนข้างหลากหลายนะครับ ไม่ได้มีแค่นิคมอุตสาหกรรมอย่างเดียวนะ เขายังมีธุรกิจที่เกี่ยวกับโลจิสติก คลังสินค้าอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งธุรกิจเหล่านั้นเป็นธุรกิจแรกเริ่มของเขาด้วยนะ แล้วก็อีกอย่างนะครับ หุ้น ดับเบิลยู เอช เอ เนี่ยก็ถือว่าเป็นหุ้นที่อยู่ใน เซ็ต ห้าสิบ ด้วยนะครับ ก็เลยดูมีความน่าสนใจนั่นเอง แต่ถ้าให้มามองหุ้นอมตะกับหุ้นโรจนะณตอนนี้นะครับ ก็อาจจะมองไปทางหุ้นอมตะซะมากกว่านะ ด้วยความที่งบการเงินใน คิว หนึ่ง ปี หกสาม ที่ผ่านมานี้นะครับ หุ้นอมตะเขาก็มีกำไรนะ ในขณะที่หุ้นโรจนะนะครับ ก็ขาดทุนไปเรียบร้อยแล้ว แต่อย่างไรก็ดีนะครับ กำไรของหุ้นอมตะก็ค่อนข้างแกว่งตัวอยู่พอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นในหุ้นทั้งสามตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นหุ้นอมตะ หุ้นโรจนะ หรือว่าหุ้น ดับเบิลยู เอช เอ ผมก็เลยมองว่าหุ้น ดับเบิลยู เอช เอ น่าสนใจที่จะเข้าไปเก็บสะสมมากกว่านั่นเองนะครับ โอเคครับ นี่ก็คือคำถามทั้ง สิบเอ็ด ข้อที่ผมไปเจอในคอมเมนต์ในแต่ละคลิปนะครับ ก็รวบรวมได้ประมาณ สิบเอ็ด ข้อนี่แหละ แต่จริงๆก็อาจจะมีมากกว่านี้ แต่ผมหาไม่เจอหรือเปล่านะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ เพราะว่าผมดูนาฬิกาดูเวลาในคลิปแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะยาวแล้วนั่นเองนะครับ ก็คิดว่าน่าจะจบประมาณนี้แหละ ก่อนที่จะจบคลิปนี้นะครับ ก็อยากจะฝากเพื่อนๆนะ อย่ากลัวที่จะตกรถนะครับเพราะว่าการที่เราขึ้นรถไปแล้วเขาเอาเราไปทิ้งที่ดอยแล้วเขาก็กลับลงมาเนี่ยเป็นอะไรที่น่ากลัวกว่านะครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปกลัวตกรถนะครับ ของดีๆ ถ้ามันจะเป็นของเรายังไงมันก็ต้องเป็นของเราอยู่วันยังค่ำนั่นแหละครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือว่ามีข้อแนะนำเพิ่มเติมนะ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะ ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนๆได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะ ก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ